นี่เป็นบ้านของซานฟรานซิสโกนะครับ ลักษณะอย่างนี้เล็กๆ สูงๆ ที่ไม่มี ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ ก็สวยดี แต่บ้านติดกันมากเลย อยู่บนเขา เห็นไกลๆจะเป็น Golden Gate สะพาน Golden Gate ครับ ไกลๆนู้นเห็นเสาขึ้นมา ไอ้นี่เป็นทางเข้า Golden Gate Park ครับสวนสาธารณะ Golden Gate ต้นไม้เยอะเชียวเสาสวย
ดมยา
ไอ้นี่เราก็อยู่ใน park แล้วนะครับ ต้นไม้เยอะเชียว
เนี่ย good idea เลย
ติดกับทะเล
จะถ่ายรูปที่ส่งลงเว็บไซต์
The Petaluma outlets are open.
ถึงแล้วครับจะขึ้น Golden Gate เห็นทะเลด้านนู้นไหมครับตัวทีที่ภาพ Golden Gate ที่มีชื่อเสียงครับนี่แหละครับกำลังขึ้นครับ
Parking lot is closed.
Stop and walk here first.
Parking lot is closed.
Or is it?
Yeah, the sign said earlier.
พูดถึงเนี่ยก็ถ่ายรูปได้นะเนี่ย
ให้ดูกันชัดๆเลยครับ ก็มีคนขี่จักรยานบ้าง สวยไหมครับ
Try and see if I can find a parking.
Yeah.
ก็มีที่จอดสองด้านแต่รู้สึกจะปิดนะช่วงนี้
ดูอันนี้ยัง
เราจะให้ดูด้านซ้ายนะครับ โอ้เห็นไม่ค่อยชัดครับให้ดูด้านนู้นนะครับ ยาวประมาณคงประมาณไมล์หนึ่งนะผมว่านะ1 ไมล์หรือกิโลกว่าๆข้างใต้ก็มีคนมามีวิวนะ เป็นชายหาดข้างล่าง
See, the ramp is closed.
ก็ไม่ให้คนจอดรถนะช่วงนี้ ไม่มีการชุมนุมคน ครับก็มาถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นถ้าเกิดขึ้นสะพานได้ก็มีจุดสวยๆเยอะเห็น เห็นทะเลของเนี่ยครับให้ดูนิดนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
แต่ก่อน
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ โอ้ทุเรศอันนี้เป็นเมืองซอสซาลิโตสครับ ก็เป็นเมืองท่องเที่ยว ตรงข้ามกับเมืองซานฟรานซิสโกนะฮะก็มีเรือเฟอร์รี่จากซานฟรานซิสโกมาลงตรงนี้ครับ คือจะนั่งเรือมาก็ได้ หรือจะ ขับรถมาก็ได้นะฮะ เนี่ยครับ
เมืองที่ชื่อว่ามารีนก็อยู่แถวเนี้ยมารีน แล้วฝั่ง
ก็น่ารักดีนะฮะ เนี่ยครับ น่ารักดี เป็นลักษณะเนี้ย
เรวาเล่นะ
เนี่ยครับ น่ารักดีเหมือนกัน พักผ่อนเดิน
โอ้ I think อากาศดีเนาะ บอกว่ามันสวีเลย
นี่กำลังเดินทางมาโซโนมานะฮะ ที่ปลูกองุ่นทำไวน์กันเยอะมากให้เห็น ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ให้เห็น สวยสวยดี ไร่องุ่น ตอนนี้อยู่downtown นะฮะ ตัวเมืองของโซโนมาครับ ให้ดูรอบๆนิดนึง ก็มีวิวสวยๆ บ้านสวยๆ ให้ถ่ายเยอะครับ อันนี้ก็กำลังปลูกเขายังไม่เขียว นี่ต้นเล็ก
ไปแล้วสู้จะจอดไฟแดง
ยังขึ้นไม่เยอะฮะนี่ยังไม่เขียว มันค่อนข้างจะไม่รู้แห้งไปแล้วมั้งเนี่ยองุ่น ครับ แห้งไปหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะแวะดูเพราะช่วงนี้ช่วงโควิด ส่วนมาก winery จะปิดครับ แต่เราจะพยายามจะแวะ สักแห่งสองแห่ง ลองดู ช่วงนี้อะไรๆก็ปิดห้องน้ำสาธารณะอะไรก็ปิดหมด ค่อนข้างลำบากเขาให้ เดินทางเพียงไม่กี่สิบกิโลฮะ เพื่อเราจะอยู่ใกล้ๆบ้าน ไม่ต้องออกไปไกล ร้านอาหารส่วนมากก็ปิด เปิดมาก็อาหารก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ นะ อันนี้ก็สวยหน่อยครับ มือก็ทั้งเขาเลยนะครับ
Is Napa County line?
เรียกว่า
Yeah, so now we're in Napa County.
นา ป้าคือเราตอนนี้เราอยู่ที่นาป้า
Yeah, Napa County อะเหรอ
NAPA นะครับ เขตนาป้า แล้วก็เนี่ยเป็นแหล่งที่ปลูก ที่ผลิตไวน์มากที่สุดในอเมริกา หรือว่าเป็นแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ครับ ก็ให้ชมไปเรื่อยนะครับหวังว่า
Sonoma County นะ Is in California
ก็โอเคนะฮะให้ชม
Sonoma Napa
ลักษณะ
So yeah.
นี่ก็สวยดีครับปลูกต้นไม้ข้างๆดอกกุหลาบ แต่เวลาเข้าไปชมแล้วก็จะทำสวยข้างในนะฮะ ถ้าเกิดเขาเปิดให้เข้าไปด้วย เราอาจจะอยู่ด้านนอกแต่ตึกอะไรจะสวย ครับ ปลูกเต็มไปหมดเห็นไกลๆนะเห็นไหมครับ
ว่าเราวิ่งอยู่บน Highway 121
เห็นไหม ตึกไวน์นี้ทำสวยแบบสไตล์อิตาลีอะไรทำนองนี้ครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ย มายืนถ่ายครับ เห็นใกล้ๆหน่อย นี่อยู่นาป้านะครับ NAPA รถจอดตรงนี้ ตรงนี้ก็อีกไร่หนึ่ง เนี่ยก็ปลูกตึกตรงนี้เลยข้างหน้า ครับ ต้นองุ่น สวยงามดีครับ โอเคไปต่อ
You know what the best way ให้รถโทรศัพท์เดี๋ยวในโทรศัพท์เขาเขาได้ถ่าย I know what you're looking for.
สวยมากครับ
Thank you.
เข้ามาลึกเหมือนกันครับ10 กิโลฮะ ไม่เป็นไรก็เงียบดีนะเป็นไร่องุ่น ไม่มีคนเลย เงียบสงบดี ครับ ก็ สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ มาถึงแล้วครับที่นี่ชื่อ อาร์ทิซา นะครับ แต่น่าเสียดายว่าตามกฎของ state ของแคลิฟอร์เนียนะเขาปิดนะตอนนี้ปิด นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ ดูด้านนอกนี่แหละ นิดหน่อยให้มาชม เสียดายครับไม่ได้เข้าไปข้างในไม่ได้ ถ้าเกิดจะมาซื้อต้องมีนัดต้องโทรมานัดก่อนนะฮะ นี่เราก็ไม่ได้นัดอะไรนะครับ แค่นี้ครับเห็น เขามาปลูกอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีการขุดสระสวยดีเหมือนกันข้างหน้านะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ ก็ ญาติออกมาดูกัน <laughs> มาดูสวนก่อนแล้วก็สวน <laughs> ข้างหน้า ถ่ายรูปได้ครับมันก็พอใช้ได้ฮะสี กุหลาบ ด้านนู้น